เคล็ดลับสร้างตัวตนให้โดดเด่นแม้จะเป็นมือใหม่ การเริ่มต้นสร้างตัวตนนะคะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องยาก แต่การสร้างตัวตนให้ปังในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ ในยุคที่ทุกคนเนี่ยสามารถสร้างตัวตนออนไลน์ได้ การทำให้ตัวเองโดดเด่นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ หากคุณเป็นมือใหม่นะคะ และไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี นี่เป็นเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณเนี่ยสร้างตัวตนได้น่าจดจำและดึงดูดผู้ติดตามได้ดีเลยค่ะ ข้อแรกเริ่มต้นจากความเป็นตัวเองค่ะ ความเป็นเอกลักษณ์คือสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยแตกต่างจากคนอื่น แทนที่จะพยายามเป็นเหมือนใครนะคะ ให้ใช้เวลาค้นหาว่าคุณเนี่ยมีอะไรที่ทำให้คุณแตกต่าง และนำสิ่งนั้นมาเป็นจุดเด่นในการสร้างตัวตนของคุณค่ะ สองค่ะทำคอนเทนต์ที่มีคุณค่า แม้ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นนะคะ แต่คุณสามารถสร้างเนื้อหาที่มีประโยชน์ และตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มเป้าหมายได้ค่ะ ลองคิดดูนะคะว่าอะไรที่คุณสามารถนำเสนอได้บ้าง เช่น ความรู้ เคล็ดลับ หรือประสบการณ์ที่คุณมี แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ ก็สามารถเป็นสิ่งที่มีค่าได้ หากมันสามารถตอบสนองปัญหาหรือความต้องการของผู้คนได้ สาม ความสม่ำเสมอคือกุญแจสำคัญค่ะ การโพสต์อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจะช่วยคุณสร้างความคุ้นเคยและความเชื่อมั่นให้กับผู้ติดตามได้ ความสม่ำเสมอนะคะ ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างความมั่นใจในตัวคุณ แต่ยังช่วยให้ผู้คนเนี่ยติดตามเนื้อหาของคุณได้อย่างต่อเนื่อง และจำไว้เลยนะคะว่าการสร้างตัวตนที่โดดเด่นเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นได้ภายในวันเดียว มันต้องใช้เวลาใช้ความพยายามและการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องค่ะ อย่ากลัวที่จะล้มเหลวหรือทำผิดพลาด เพราะทุกครั้งค่ะ คุณจะได้เรียนรู้ และมันจะทำให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นอีกก้าวหนึ่งเช่นกันนะคะสำหรับใครที่อยากสร้างตัวตนให้ปัง ทัก inbox มาสมัครเรียนกับลูกเกดได้ค่ะ แล้วคุณจะปลดล็อกตัวเองและสร้างตัวตนที่แท้จริงให้ปังขึ้นได้อีกแน่นอน คิดจะทำคอนเทนต์คิดถึงลูกเกดนะคะ